เรียนเชิญคุณจูเนียร์ได้เลยค่ะอะไรขอเสียงกรี๊ดอีกสักรอบแล้ว โอ้โห คุณจูเนียร์คะวันนี้แฟนคลับเยอะมากๆ แต่ว่าก่อนอื่นเลยอยากให้คุณจูเนียร์ทักทายแฟนคลับนิดนึงค่ะ
สวัสดีทุกคนครับผม
ฝั่งนี้คือคอจะแตกแล้วนะ ค่ะ วันนี้ก็ได้มาร่วมงานนะคะกับ JM Cosmetics ของเราด้วยรู้สึกยังไงบ้างคะ
โหดีใจตื่นเต้นมาก คืองานใหญ่มากเลยครับผม สุดยอดอลังการและคนมากันเต็มไปหมดเลยโอ้โหตื่นเต้นมากครับผม
ใช่แล้ว ค่ะ แล้วก็คุณจูเนียร์ก็คือเป็นพรีเซนเตอร์ของมิลเล่ด้วยใช่ไหมคะ
อ่าเป็นตัวแทน
ค่ะก็คืออ่าวันนี้อยากสอบถามคุณจูเนียร์นิดนึงว่าตอนนี้เนี่ยได้มาใช้ผลิตภัณฑ์ของมิลเล่แล้ว
ครับผม
อยากจะให้แบบแชร์ประสบการณ์ของการแต่งหน้าแบบธรรมชาติแบบว่า Clean Beauty ฉบับ Everyday Look นิดนึงได้ไหมคะ
อืมครับผมเอาจริงๆผมเป็นคนไม่ได้ชีวิตประจำวันไม่ค่อยแต่งหน้าอยู่แล้ว
ค่ะ
คือหลักๆแต่งน้อยครับผมหลักๆจะใช้คือเป็นครีมกันแดด
แต่งน้อยไหมคะ อืม อ๋อ
ใช่ครับของเบลเล่ครับผม
ค่ะ ใช้แล้วเป็นยังไงบ้างคะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้
ก็หลักๆนี่คือป้องกันแสงแดดอยู่แล้วเนาะแล้วก็มลภาวะมลพิษทุกอย่าง
ค่ะ ค่ะ
อ่ากันฝุ่นอะไรอย่างนี้ด้วยครับผม
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงด้านนี้เรามีสำหรับตัว Product ด้วยนะคะ
ใช่
เป็นตัวไหนคะคุณจูเนียร์คะ
นี่ครับผม
อยากให้เอาตัวนี้เลย
ฮะ
ใช้ทุกวันเลยไหมคะ
อ่าขาดไม่ได้เลยครับ
ขาดไม่ได้เลย
ใช่ครับผม
เพราะว่าบางที เดินไปใกล้ๆนี่ไม่ได้เลยนะ
ขอบคุณครับ
<laughs> เธอเขาก็เขินเป็นนะนะคะ แล้วก็หลังจากที่กันแดดนะคะใช้แล้วเรียบร้อยมีการแบบว่าลงเมคอัพอะไรแบบว่าบางๆอีกไหมคะเพิ่มเติมเพราะว่ามีหลายๆคนที่อาจจะเป็นแฟนคลับแล้วก็อยากจะแบบไปแต่งตามอยากแบบดูดีเหมือนคุณจูเนียร์บ้าง
อ่าเรื่อง makeup นี่คือพูดตรงๆเลยว่าให้ผู้จัดการแต่งให้ครับ
โอ้โหก็คือเราอาจจะไม่ถนัดกันแดดตัวเดียว่คือจบแล้วออกจากบ้านได้
ใช ใช่ครับผม ใช่ครับผม
นี่แหละค่ะ แล้วก็วันนี้แนะนำนิดนึงค่ะว่านอกจากกันแดดแล้วคุณจูเนียร์มีสำหรับสินค้าจากทางมิลเล่ตัวไหนที่ประทับใจแล้วก็ชอบบ้างไหมคะ
อืมหลักๆจริงๆคือใช้ใช้กันแดดอย่าง
กันแดด
ครับผม
ค่ะอ่าวันนี้ก็มาร่วมงานกับ JM Cosmetics ด้วยอยากให้คุณจูเนียร์นะคะ
ครับผม
ร่วมอวยพร JM Cosmetics ของเรานิดนึง เพราะว่าปกติเราก็เราอยู่ที่ต่างจังหวัดเสียงตอบรับดีมากๆ
ครับผม
รอบนี้เรามาเปิดที่กรุงเทพเลยค่ะ อยากจะอวยพรผู้บริหารของเราแล้วก็ JM Cosmetics ว่ายังไงดีคะ
ครับผมก็ขอให้มีสาขาเยอะขึ้นกว่านี้ไปเรื่อยๆนะครับผมให้ครอบคลุมพื้นที่ทั้งประเทศไทยเลย
โอ
เนาะเพราะว่า
้
มีทั้งค้าปลีกและค้าส่งก็คือสามารถมาเลือกจับจ่ายซื้อสอยได้ง่ายของดีๆมีคุณภาพทุกแบรนด์เลยครับผม
ใช่แล้วค่ะ นี่นะคะถูกต้องแล้วแล้วก็สุดท้ายนี้คุณจูเนียร์ค่ะหลายๆคนตอนนี้เนี่ยเป็นแฟนคลับนะคะหรือว่าอาจจะเป็นยังไม่เคยเห็นกันเลยยังไม่ได้ติด ตามเลยตอนนี้มีช่องทางติดตามด้านไหนบ้างแล้วก็มีผลงานให้ติดตามอะไรบ้างคะ
ก็ช่องทางเอ่อทั้ง Instagram แล้วก็ X นะครับผมก็กาจบัณฑิตครับ
ค่ะ
K A J B H U N D I T T ครับผม
อ่า
แล้วก็ผลงานฝากภาพยนตร์เรื่องธี่หยดภาคสองด้วยนะครับผม
ค่ะ อันไหนใครดูแล้วสุดยอดสุดยอดนะคะมีอะไรอยากจะฝากอีกไหมคะสุดท้ายนี้
ก็เดี๋ยวติดตามในโซเชียลมีเดียของผมทุกช่องทางเลยได้เลยนะครับผมเดี๋ยวจะลงเรื่อยๆว่ามีเอ่อผลงานอะไรใหม่ๆมาบ้าง แล้วก็ฝาก JM Cosmetics แล้วก็ทางมิลเล่มิลเล่ด้วยครับผม
ได้เลยค่ะโอเคค่ะและสำหรับตอนนี้นะคะแน่นอนเลยค่ะว่าวันนี้ค่ะทางมิเล่เราก็มีดอกไม้นะคะมาแสดงความยินดีค่ะกับผู้บริหารของ
ครับผม
JM Cosmetics ด้วยอันดับแรกนะคะดิฉันต้องขออนุญาตกราบเรียนเชิญคุณอุมาพรราชวิรุณกิจค่ะผู้บริหาร JM Cosmetics ของเรานะคะขึ้นมารับดอกไม้แล้วก็ถ่ายภาพร่วมกันค่ะและขออนุญาตเรียนเชิญนะคะคุณอัจฉริยาฟองเมฆค่ะ พี อาร์ and Digital Marketing Manager ขึ้นมอบดอกไม้ให้แก่ผู้บริหารของ JM Cosmetics ค่ะขออนุญาตเรียนเชิญค่ะแล้ววันนี้นะคะก็มาทั้งนะคะทีมงานจากทางมิลเล่ด้วยแล้วก็มาพร้อมนะคะกับเหล่าศิลปินด้วยนั่นเองค่ะที่วันนี้เนี่ยทุกท่านขายังไม่หมดนะคะอันนี้เพิ่งผ่านไปแค่สองแบรนด์เท่านั้นค่ะเดี๋ยวขออนุญาตกล้องกลางนะคะขยับตรงกลางมานิดนึงขอบพระคุณมากๆเลยค่ะได้เลยค่ะอยู่ตรงกลางได้เลยนะคะสวยงามค่ะขออนุญาตภาพนิ่งก่อนนะคะวิดีโอนะคะวิดีโอนะคะเย้สุดยอดนะคะนี่ขอบพระคุณนะคะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณจูเนียร์นะคะแล้วก็ผู้บริหารจากทาง JM Cosmetics ด้วยขอบพระคุณมากๆเลยค่ะเดี๋ยวอันไหนชอบน้องวาเบลหล่อไหมคะโอ้หูดับตับแตกเลยค่ะ <laughs> วันนี้เดี๋ยวให้น้องเก่งแล้วก็น้องน้ำปิงค่ะทักทายแฟนคลับนิดนึงเพราะวันนี้แฟนคลับเยอะมาก
ได้เลยครับ สวัสดีครับ Keng Harit ครับ
สวัสดีครับน้ำปิงนภัสกรครับ
เออวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะที่แฟนคลับมาร่วมงานเยอะมากๆแล้วก็มารอน้องๆสองคนเยอะมากเลย
โอ้ดีใจมากๆเลยครับ เห็นเห็นพี่ๆบอกว่าบางคนมากันเช้ามากเลย
เช้ามากมาจับจองพื้นที่ค่ะ
ใช่ไหม ครับผมก็ดีใจมากๆเลยครับฮะ
มาตั้งแต่เมื่อวาน
เมื่อ
ตอนนี้บอก
เหรอครับ
วานเลยเหรอ
มาตั้งแต่เมื่อวาน
โอ้โห
ถือว่าทำถึงมากก็อยากจะบอกว่าคิดถึงพี่ๆมากๆนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันที่รังสิตเนาะก็ขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
มากๆที่ตามมาให้กำลังใจเก่งน้ำปิงนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยครับ
ค่ะ นี่คิดถึงไหมคะทุกคนขาคิดถึงวันนี้น้องๆสองคนก็มาเป็นตัวแทนนะคะพรีเซนเตอร์จากทางแบรนด์
ครับ
Merrezca นั่นเองค่ะวันนี้พี่เป้อยากถามนิดนึงว่าตอนนี้เนี่ยเรามีตัว product หรือว่าผลิตภัณฑ์อะไรกันบ้างคะ
ในตัว Product ก็จริงๆมีหลากหลายมากๆเลยนะครับอย่างที่เราคุ้นเคยชื่อของ
ครับ ใช่ครับ
Merrezca นะครับ
ค่ะ
ทั้งตัวกันแดด
อ่า
ตัว Makeup Base ตัว
ค่ะ
Eyeshadow Eyeliner
ใช่
คือจริงๆมีหลายตัวมากที่เป็นชื่อดังแล้วก็ไม่ได้ดังแค่ในไทย
หลายตัวมาก
แต่ว่า
ค่ะ
ดังไกลแบบทั่วโลกแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พี่ๆที่แต่งหน้ารักการแต่งหน้าก็จะแบบให้การยอมรับแบบ
ค่ะ
อ่า
ชื่อแบรนด์ Merrezca อยู่แล้วนะครับ
ถูกต้อง
ใช่
ที่สำคัญเลยคือหลายๆคนอาจจะรู้หรือยังไม่รู้ว่าเป็นแบรนด์คนไทยด้วยครับ
ค่ะ
ใช่ใช่
ใช่แล้วนะคะเป็นแบรนด์คนไทยด้วยแต่ว่าวันนี้เนี่ย product ของเราอยู่ด้านโน้นค่ะน้องๆค่ะถ้าเกิดว่าอยากให้แนะนำสินค้า
อ่า
product คนละหนึ่งรายการน้องเก่งแล้วก็น้องน้ำปิงเลือกเป็นสินค้าตัวไหนดีคะ
ครับ
อ่าอันนี้ต้องเดินไปด้วยใช่
อ่าอันนี้เดิน
ได้เลยค่ะ
ไหม
ได้
ได้เลยค่ะน้องๆสามารถไปจับได้เลย
โอเค
product ตัวไหนเหมาะกับพวกเราครับพี่
ตัวไหนคะนี่แหละนะคะ
อ่าพี่เก่งพี่เก่งเลือกเร็วเลือกหนึ่งตัวเร็ว
ให้เลือกหนึ่งตัว
ครับ
ยังไม่ได้จับ
<laughs> เอ็นดูพี่เก่งเอาอะไรดีคะ
เอ่อเป็นตัวนี้แล้วกันครับ
Makeup Base เหรอครับ
อ่
ครับ
ใช่ไหมครั
าเพราะ
makeup
บตัวดัง
ว่าตัว Make Up Base ใช้แล้วตัวดังของ Merrezca เลยก็คือปรับ
ครับ
tone up ตัวสีผิวของเราด้วย
ใช่แล้วตัวนี้เราทั้งสองคนไปลองมาแล้วอยากจะบอกว่าแบบดีมากๆเลยคือเนียนไปกับผิว
ค่ะเป็นยังไงบ้างเอ่ย ว้าว
มากๆเลยสสำหรับเหมาะสำหรับคนที่แบบแต่งหน้าบ่อยๆอะไรแบบนี้ครับ
อืม ค่ะ
เป็นการลงไปก่อนเพื่อที่จะเริ่มการแต่งหน้า จะปรับสภาพผิวเบลอรูขุมขนอะไรแบบนี้
ค่ะ อ่าแล้วก็รอยดำรอยสิวก็ช่วยได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
คะ
ใช่ครับ
ครับ
ค่ะแล้วก็น้องน้องปิงเอาเป็นอะไรดีคะ
น้ำปิง เลือกเป็นลิปสติกแล้วกันครับ
อ่าทำไมถึงเรียกเป็นลิปคะ
ครับ ทำไมทำไมทำไม
จริงๆรู้สึกว่าถ้าต้องเลือกให้พี่เก่งเนี่ย
เอ้า
ไม่สมมุติไง
เขาเขาให้เลือกให้ตัว
ไม่ไม่
ขอให้
เองไง
ขอให้เลือกตัวเองเลือกให้ตัวเอง
ไม่ ไม่เลือกให้ตัวเองด้วยทุกคนใช้ด้วยด้วยกันได้
อ๋อ
อ่า
ครับใช้ด้วยกันได้ก็รู้สึกว่าตัวลิปสติกเป็นตัวที่
ครับ
เราแบบหน้าสดเราแค่ทาลิปตัวนี้ของ Merrezca มันก็แบบดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาแล้วเขามีเฉดสีให้เลือกเยอะมาก
อ่า
ครับ
ค่ะ
ๆที่สำคัญเลยคือมีความแบบเขาเรียกว่าติดทนนะครับชอบ
ครับ
ค่ะ
ตรงนี้ที่แบบว่า Merrezca ทำสินค้ามาให้แบบคือคิดถึงผู้ใช้แล้วก็สมมติว่าเรากินข้าวอะไรยังมันยังทิ้ง stain ไว้ที่ปากมันยังทำให้แบบ
ค่ะ อ่าก็คือติดทนนานมาก
ติดทนนานมากก็เลยรู้สึกว่าแนะนำให้พี่ๆทุกคนแบบลองใช้แล้วก็เปิดใจให้กับ
อ่า
Merrezca ได้เลยครับ
ครับ
ค่ะพี่พี่ค่ะเขาไม่ได้เลือกให้เราค่ะเขาเลือกให้ใครนะคะนี่ก็บอกแล้ว
ไม่ยกยกตัวอย่างยกตัวอย่างเฉยๆอ่ะ
อ๋อ โอเคค่ะอันนี้ก็คือจะเป็นสินค้าที่น้องๆแนะนำนะคะจากทาง
ครับ
ครับ
Merrezca ค่ะน้องๆค่ะเชิญด้านนี้นิดนึงค่ะแล้วก็วันนี้ได้ข่าวว่ามีโปรโมชั่นสุดพิเศษด้วยกับทาง JM Cosmetics ใช่ไหมคะ
ครับวันนี้ก็มีโปรโมชั่นด้วยนะครับ ใครที่ซื้อสินค้านะครับของ m ม r ร s กานะครับจาก JM Cosmetics นะครับ
ค่ะ
ในชั้น สาม ของ Future Park รังสิตนะครับ
ค่ะ
ครบ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ
ว้าว ได้เป็นอะไรคะ
โอ้ยก็ จะได้เป็นเซตเขาเรียกว่า
แปรงแต่งหน้าใช่ไหม
แปรงแต่งหน้าที่แบบครบชุดเลย
อ่า
ค่ะ
ของทาง Merrezca เลยนะครับ ก็
ว้าว
จะมีครบเขาเรียกว่าเป็นเซตแปรงที่แบบครบจบในเซตเดียว ก็อยากให้ทุกคน่แบบไป
นี
support แล้วก็สนับสนุน Merrezca กันเยอะๆนะครับ ได้แปรงไปใช้ด้วยนะ
เอ๊ะซื้อไหมคะ
ครับ
แบรนด์อะไรนะ
ซื้อไหมครับ
ที่สุดน่ารักมาก
ถูกต้องมาก
จ่ายคนละเท่าไหร่จ่ายคนละเท่าไหร่คะ
จ่ายด้วยใจครับอ๋อจ่ายด้วยใจ
ว้า ว น่ารักมาก โอเคค่ะ แล้วสุดท้ายนี้น้องเก่งน้องน้องปิงค่ะ อยากให้ฝากผลงานนิดนึง
ครับผม
เพราะว่าวันนี้แฟนคลับมาร่วมงานเยอะมาก มีหลาย ๆ คนที่เรียกว่า อุ๊ย เห็นน้องอ่าน้องเก่งแล้วก็น้องน้ำปิงครั้งแรก แล้วก็อยากจะแบบติดตาม ตอนนี้ติดตามช่องทางไหนได้บ้าง แล้วก็มีผลงานอะไรกันบ้างค่ะ
ได้ครับ ก็ก่อนอื่นขอขอบคุณทาง Merrezca นะครับ แล้วก็ขอบคุณทาง JM Cosmetics นะครับ ที่ให้เกียรติพวกเราทั้งสองคนเนาะมาร่วมงาน
ครับ
Grand Opening วันนี้นะครับ ก็ดีใจมาก
ค่ะ
ๆ เลย ตื่นเต้นมาก ๆ เลยครับ
ก็รู้สึกยินดีเหมือนกันครับ เพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกที่เราได้ร่วมงานกับทาง
ครับ
m e r e s c a แล้วก็ JM Cosmetics ด้วยนะครับก็ยินดีกับพี่หมวยด้วยนะ
ค่ะ
ครับยินดีกับพี่ห
ครับที่ตอนนี้
ค่ะ
มวยด้วยนะ
เขาเรียกว่าใช่ไหมพี่หมวยน่ารักมากเลยครับแบบว่าใจดีกับพวกเรามากๆนะครับ ก็ขอให้กิจการรุ่งเรืองนะครับเงินทองไหลมาเทมาเรื่อยๆขยายสาขาไปได้อีกเรื่อย
ค่ะ ค่ะ โอ้โห เออ อีกสักนิดได้ไหมคะ
ๆครับ ก็เอาเป็นว่าเมื่อกี้ได้เข้าไปเดินเองแล้วรู้สึกว่าอุ๊ยราคาน่ารักมากมีโปรโมชั่นที่ดี
รู้สึกว่า เนาะราคาน่ารัก ค่ะ
อยากอยากจะไปช็อปเองเลยเมื่อกี้
แต่ก็ อยากจะไปช็อปเอง
ครับผม
แล้วต้องช็อปอะไรครับ
ครับ
ต้องช็อปอะไรครับ
JM Cosmetics
อ่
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 า
า
า ก็ช็อปมาเลสกาด้วยนะคะ
แล้วก็ ฝากทุกๆคนด้วยนะครับ ในหลายๆคนในที่นี้ก็อาจจะรู้จักพวกเรามาจากอ่าเขมจิราต้องรอดเนอะมีใครรู้จักบ้างครับ
ขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ
อืมก็ครับ
เออรู้แล้วว่ารู้จักนะ
ถูกต้องถูกต้อง ก็นั่นแหละครับพ่อครูกับน้องเข็มก็ใกล้จะได้
ได้เลิกได้ชัย
ได้ได้ใกล้จะลงสนามแล้วเนอะ
ค่ะ
วันที่สามสิบเอ็ดอยากลงหม้อแล้วเหรอครับ
<laughs>
ไหนพ่อครูว่าไงฮะ
ครับ
สรุปกลัวไหมคะ
ตอนนี้เตรียมหม้อไว้แบบประมาณแบบ สามพัน กว่าล้านใบ
โอ้
มีพื้นที่อีกเยอะแยะเลยมาอยู่ด้วยกันได้ครับ
ก็ ฝากพี่ๆที่นั่งอยู่ตรงนี้ทุกๆคนเลยนะครับ
ค่ะ
พี่ๆแฟนคลับด้วยพี่ๆสื่อด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็ฝากเอ็นดูเขมจิราต้องรอดด้วยนะครับ
ครับ
จะมีการบวงสรวงในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้วันฮาโลวีน ใครที่อยากมาเจอกันก็แต่งตัวมาเป็นหญิงสาวได้เต็มที่เลยครับ
ว้า โอเคค่ะได้เลยค่ะ เอาละค่ะแล้วก็สำหรับตอนนี้นะคะขออนุญาตเรียนเชิญผู้บริหารของเราค่ะเพราะว่าวันนี้เนี่ยผู้บริหารจากทางมาเลสกานะคะก็มีดอกไม้มามอบให้กับนะคะคุณหมวยด้วยนะคะอันดับแรกขออนุญาตเรียนเชิญคุณอุมาพรราชวิรุณกิจนะคะผู้บริหาร JM Cosmetics ของเราค่ะขึ้นรับมอบดอกไม้แล้วก็ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะคุณเกิกไกลวันแสงประดิษฐ์ค่ะผู้บริหารจากทางเมเลสกานะคะมอบดอกไม้ให้กับคุณหมวยของเรานะคะเรียนเชิญค่ะ วันนี้คุณบูมนะคะก็เป็นผู้บริหารจากทางมาเลสกานะคะแน่นอนเลยค่ะฝากไว้ด้วยสำหรับแบรนด์มาเลสกาของเราก็เป็นแบรนด์คนไทยค่ะมีหลากหลาย product กันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นนะคะ makeup base รองพื้นลิปค่ะอายแชโดว์อายไลเนอร์หรือว่าจะเป็นลิปตัวใหม่ล่าสุดค่ะที่ได้มีการเปิดตัวไปเมื่อไม่นานมานี้นะคะขออนุญาตภาพนิ่งนะคะ วิดีโอนะคะวิดีโอนะคะเราขออนุญาตนะจ๊ะพร้อมแล้วนะคะสาม สอง หนึ่งเย้ นี่แหละค่ะวันนี้นะคะมีหลายๆ brand partner มาร่วมกิจกรรมกับเราเยอะมากและทุกคนค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องเก่งน้องน้ำปิงผู้บริหาร JM Cosmetics และคุณบูมจากทางเมเลสกาค่ะ สุดยอดมากๆเดี๋ยวขออนุญาตให้น้องๆนั่งพักด้านล่างกันสักครู่หนึ่งนะคะขอบพระคุณผู้บริหารทั้งสองท่านด้วย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณนนท์คะทักทายแฟนคลับนิดนึงเพราะว่าวันนี้แฟนคลับเยอะมาก
ก็สวัสดีทุกๆคนนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยที่มางานในวันนี้นะครับ
ได้เลยค่ะวันนี้ก็คุณนนกุลมาร่วมงานกับเรากับ JM Cosmetics ในฐานะพรีเซนเตอร์ของชามิสใช่ไหมคะ
ใช่
รู้สึกยังไงบ้างเอ่ยที่วันนี้ได้มาร่วมงานแล้วก็มางานเปิดร้านใหม่ของ เจ เอ็ม ด้วยค่ะ
ก็เป็นเกียรติมากๆครับ แล้วก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเหมือนทุกๆคนเลยครับผม เพราะว่าอย่างที่ทุกคนเห็นเลยว่าคนเยอะมากๆครับ
ค่ะอยากให้คุณนนกุลเล่านิดนึงได้ไหมเกี่ยวกับที่มาแล้วก็ที่ไปกว่าจะมาเป็นพรีเซนเตอร์ของชามิสได้ค่ะมีจุดเริ่มต้นยังไงคะ
ครับจริงๆก็คือได้รับการติดต่อมาในปกปกตินะในรูปแบบปกติ แต่ว่า คืออย่างอย่างที่ทุกคนรู้กันเนาะอากาศเมืองไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ร้อนมากๆนะครับเพราะฉะนั้นกันแดดเนี่ยเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย
ถูกต้อง ค่ะ
แล้วผมรู้สึกว่าตัวชามิสเนี่ยตอบโจทย์สำหรับผมมากๆเพราะว่า
ค่ะ
เขามีเนื้อเจลแบบเนื้อเจลคริสตัลเนาะแล้วพอเนื้อเนี่ยมันเบาบางมากมันไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วก็มีเอ่อกันแดดเนี่ยสูงถึง เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอสี่บวกเลยเพราะฉะนั้นเรียกได้ว่า
อ่า โอ้โห
เอ่อเหมาะเหมาะกับสภาพผิวผมที่สุด
ค่ะหลังจากที่ลองใช้แล้วหรือว่าทาแล้วคุณนนท์คุณผาประทับใจในเรื่องของอะไรที่สุดคะ
อ๋อโอ้หลายอย่างเลยฮะคือนอกจากที่ไม่เหนียวเหนอะหนะที่ผมบอกแล้วเนี่ยก็จะมีเอ่อเขาจะมีเทคโนโลยี Clear Fence ของเกาหลีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เอ่อสามารถป้องกันมลภาวะมลภาวะแล้วก็แสงแดดได้ด้วยนะครับผม
ค่ะ
แล้วก็ผมผมรู้สึกว่าคือด้วยความที่มันเป็นเนื้อเจลคริสตัลเนี่ย
ค่ะ
มันมันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากเลยทำให้ผมรู้สึกว่าเออตอบโจทย์สำหรับสำหรับเอ่อผิวหน้าผมมากๆด้วยความที่มันไม่มีแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่มีน้ำหอมด้วย
ผิวหน้า ค่ะ อ่าก็
เพราะฉะนั้นมันก็จะบางเบาแล้วก็อ่าอ่อนโยนกับทุกสภาพผิว
ค่ะ ก็คือคนที่อาจจะผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็คือสามารถใช้ได้ใช่ไหมคะ
ครับผม
แล้วก็ได้ข่าวว่าเขามีเอ่อเทคโนโลยีพิเศษด้วย
ใช่เทคโนโลยี
ค่ะ
Clear Fence ครับที่ช่วยปกป้องมลภาวะแล้วก็แสงแดด
อ่า ค่ะ เพราะว่าหลายๆคนตอนนี้อาจจะไม่ได้โดนแดดโดยตรง อาจจะโดนแบบรังสีใช่ไหมคะยู
อ่า ใช่โดนรังสีใช่ใช่อ่าพวก
วี เอ ค่ะ
ยู วี เอ ยู วี บี แล้วก็ Blue Light เนี่ยป้องกันได้หมดเลย
ค่ะ ได้หมดเลย แล้วก็ตอนนี้ได้ข่าวว่ามีโปรโมชั่นพิเศษด้วยที่เรามาจัดจำหน่าย
อ๋อถูกต้องครับ โปรโมชั่นนี้ไฮไลท์เลยนะครับผมเอ่อเนื่องด้วยโอกาสเปิดตัวของ
ค่ะ
เจ เอ็ม Cosmetics สาขาใหม่นะครับ
ค่ะ
ปกติเนี่ยราคาของ สี่สิบ กรัมนะครับจะอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้แค่
ค่ะ
สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง
เท่าไหร่นะคะ
ครับ สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจากหกร้อยเก้าสิบ
สองร้อยเก้าสิบเก้าจากหกร้อยเก้าสิบบาท
ครับผม ใช่ครับเอ่อเฉพาะวันนี้เท่านั้นนะครับ
ค่ะ
มีจำนวนจำกัดแค่
ค่ะ
หนึ่งร้อย ชิ้น
อ่าแอบเห็นสำหรับบูธกิจกรรมก็จะอยู่ข้างๆบริเวณด้านหน้าร้านเลย
ใช่ ใช่
ค่ะ ก็สามารถไปเล่นกิจกรรมกันได้นะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้ค่ะ อยากจะบอกว่าอยากให้คุณนนกุลช่วยอวยพร JM Cosmetics ของเรานิดนึงนะคะ ว่าอยากให้เป็นแบบไหน เพราะว่าวันนี้เนี่ยก็จะเป็นสาขาแรกที่เราได้มาเปิดที่กรุงเทพค่ะ
ครับก็เอ่ออวยพรใช่ไหมครับ ก็ขอให้ JM Cosmetics นะครับประสบความสำเร็จในทุกๆด้านเลยนะครับผมก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆ มากมายมาช่วยเอ่อเป็น choice ให้ทุกคนได้เลือกใช้
ได้เลยค่ะ แล้วก็คุณนนกุลค่ะตอนนี้มีผลงานอะไรบ้าง ถ้าเกิดว่าหลาย ๆ ท่านอยากจะติดตามสำหรับผลงานช่องทางต่าง ๆ แล้วก็เหมือนละครซีรีส์ตอนนี้มีอะไรบ้างคะ
ครับเอ่อจริงๆ ตอนนี้นะครับมันก็จะปลายปีแล้วเนาะจริงๆ เดี๋ยวจะมีภาพยนตร์เรื่องหนึ่งชื่อว่า Start It Up นะครับแล้วก็เอ่อปลายเอ่อกลางปีหน้านะครับจะมีซีรีส์เรื่อง Mouse นะครับผมเป็นรีเมคจากทางเกาหลีนะครับผม
ค่ะ
True City
อ่าโอเคก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ไหนขอเสียงแฟนคลับคุณนนกุลอีกรอบ
ขอบคุณครับ
สุดยอดมากๆเลยค่ะ เอาละค่ะและสำหรับตอนนี้นะคะลำดับต่อไปค่ะ คุณหมวยค่ะขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ คุณอุมาพรราชวิรุณกิจนะคะ ผู้บริหารจากทาง JM Cosmetics นะคะ ขึ้นรับดอกไม้นะคะ แล้วก็ถ่ายภาพร่วมกันค่ะ และต่อไปค่ะขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ ตัวแทนจากทางแบรนด์ค่ะคุณอั อัครยาบูรณจัญญาคุณค่ะ ผู้บริหารชามิสนะคะ ขึ้นมอบดอกไม้ให้กับคุณหมวยค่ะ เรียนเชิญผู้บริหารชามิสด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญอีกสักรอบ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตให้คุณนนกุลเป็นคนมอบให้กับคุณหมวยได้เลยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ ถือว่าเป็นตัวแทนแล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์ของชามิสของเรานั่นเองนะคะ เรียกได้เลยว่าเป็นกันแดดที่น่าสนใจมากทุกท่านค่ะสามารถไปหาซื้อกันได้นะคะที่ JM Cosmetics ค่ะ ตอนนี้ขออนุญาตภาพนิ่งนะคะเน้นย้ำว่าจากปกติหลอดละ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท วันนี้เหลือเพียงแค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ เอ พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวกกันเลยค่ะ ฝากไว้ด้วยกับชามิสนะคะ แล้วก็ขอเสียงปรบมือค่ะ ให้กับคุณนนกุลแล้วก็คุณหมวยนะคะ ผู้บริหารจากทาง JM Cosmetics ของเราด้วยขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตให้คุณนนกุลนั่งรอด้านล่างสักครู่หนึ่งนะคะ เอาละค่ะทุกท่านค่ะมาถึงช่วงเวลานะคะแล้วก็แบรนด์สุดท้ายของเรากันแล้ว ซึ่งแน่นอนว่าแบรนด์นี้เล่นใหญ่จัดหนักจัดเต็ม แล้วก็เราจะมีการแจกของรางวัลด้านบนเวทีด้วยนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าเป็นแบรนด์อะไรไปไม่ได้นะคะนั่นก็คือแบรนด์ Cathy Doll นั่นเองค่ะ หลายๆคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วแล้วก็ใช้กันอยู่แล้ว เพราะว่าเขามีหลากหลาย product ขอเสียงกรี๊ดอีกหนึ่งรอบได้ไหมจ๊ะ โอ้โห รู้หมดแหนมตาลกเลยค่ะตอนนี้ <laughs> สวัสดีคุณไหวด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ
เดี๋ยวให้คุณไหวทักทายแฟนคลับนิดนึงค่ะ เพราะว่าวันนี้มีแฟนคลับหลาย ๆ ท่านมารอกันตั้งแต่เช้าเลย
โอ้สวัสดีนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาที่นี่นะคะ แล้วก็เหนื่อยไหมคะ รอนานมาก ไม่ได้มาหาพี่หรอ
มาหาพี่ใหม่หรือเปล่า น่ารักมาก
ขอบคุณค่ะ
<laughs> วันนี้คุณใหม่ก็เป็นตัวแทนจากทางแบรนด์ Cathy Doll เป็นพรีเซนเตอร์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เรามีสินค้าอะไรมาบ้างคะคุณใหม่คะ
วันนี้เรามีสินค้า สาม ตัวด้วยกันค่ะ ที่ใหม่เป็นพรีเซนเตอร์นะคะ ก็จะมี
อ่า
Tox and Fuse ด้วยค่ะ แล้วก็มี Glass Skin ตัวที่เป็นเอ่อวิตามินซีนะคะ แล้วก็มีเมลายค่ะ
ค่ะ อ่าอยากให้คุณใหม่ช่วยแนะนำแต่ละ Product แล้วก็แต่ละผลิตภัณฑ์ได้ไหมคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจัดโปรโมชั่นกันอยู่ด้วย
ได้เลยค่ะ ก็
ได้เลยค่ะ หรือด้านนู้นได้นะคะ
ตัวตัวนี้ได้เลยใช่ไหมคะ
ได้เลยค่ะคุณใหม่
โอเคค่ะตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ถ้าถ้าใครมีปัญหาเรื่องของความหย่อนคล้อยของผิวนะคะ ก็ตัว Tox and Fuse เลยค่ะ
ค่ะ
ก็อันนี้ขอฝากเอาไว้ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ เป็น Glass Skin ค่ะ ถ้าถ้าใครอยากจะมีผิวที่มันเหมือนแบบเป็นกระจก
Glass Skin
Glass Skin จริงๆ ก็ใช้ตัวนี้เลยค่ะ
ค่ะ
เขามีสารสกัดจาก
อ่า
ดี เอ็น เอ ของปลาแซลมอน
ค่ะ ว้าว
ลองดูค่ะ
ก็คือว่าผิวมันจะอิ่มจะใสเนาะ
เลิศ เลิศเลิศจริงๆค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวของช่วยกำจัดเรื่องของ
ค่ะ
Dark Spot ค่ะ พวกฝ้า
ว้าว
พวกกระต่างๆ
ค่ะ
ช่วยได้ดีมากเลยค่ะ
อ่า นะคะ ทั้งหมดก็ สาม ตัวด้วยกันนะคะ ที่วันนี้คุณใหม่เป็นพรีเซนเตอร์ทั้ง สาม ตัวเลยถูกต้องไหมคะ
ได้อีกนะคะ
ได้อีก <laughs> แค่นี้เราบอกว่าได้เลยค่ะ เดี๋ยวจัดให้นะคะ แล้วก็สำหรับตอนนี้แน่นอนเลยว่าเรามีจัดโปรโมชั่นอยู่ด้วยอยู่ที่ JM Cosmetics ด้วยนั่นเองค่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยจะบอกว่าคุณใหม่ค่ะอยากสอบถามนิดนึงว่าแบรนด์
ค่ะ
Cathy Doll เราตอบโจทย์สำหรับคนที่มีสภาพผิวแบบไหนบ้างคะ
โอ้โห หลากหลายมาก หมายว่าเป็นทุกสภาพผิวใช้ได้หมดเลยค่ะ และก็โดยเฉพาะคนเอเชียอย่างพวกเราด้วยค่ะ ก็เต็มที่ อยากให้ทุกคนลองเปิดใจลองใช้กันดูนะคะ ใช้ดีจริงๆค่ะ
นี่นะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับตอนนี้เนี่ยจะบอกว่าทุกคนขาก่อนที่เราจะแบบลงกันคือวันนี้ไม่ได้ลงง่ายๆ ระดับ Cathy Doll แล้วเรามีของรางวัลมาแจกกันด้วยนั่นเองค่ะ ซึ่งสำหรับตอนนี้เนี่ยจะบอกว่าของรางวัลนะคะ รางวัลแรกตอนนี้เราก็ได้แล้วค่ะสำหรับผู้โชคดีทั้งหมด สาม ท่านด้วยกันนั่นเอง ซึ่งถามว่า สาม ท่านผู้ โชคดีนี้นะคะได้มาได้ยังไงก็คือว่า Cathy Doll เนี่ยเรามีการเปิดบูธกิจกรรมค่ะแล้วก็ให้พี่ๆแฟนคลับได้ทำการซื้อสินค้าแล้วก็อุดหนุนกันเข้ามาเนาะใครที่เป็นผู้โชคดีนะคะเรียกได้ว่ารู้แล้วว่านี่แหละคือตัวฉันเองก็จะได้รับไปเลยสำหรับสิทธิ์ในการถ่ายรูปคู่กับคุณใหม่นะคะด้านบนเวทีแห่งนี้นั่นเองค่ะและสำหรับตอนนี้สามท่านพร้อมแล้วใช่ไหมคะโอเคค่ะได้เลยดังนั้นตอนนี้ขออนุญาตทีละหนึ่งคนดีกว่าค่ะซึ่งแน่นอนว่าวันนี้ผู้โชคดีสามท่านของเราที่ซื้อสินค้าจากทาง Cathy Doll บริเวณด้านหน้าร้านสำหรับวันนี้เท่านั้นนะคะคุณจะได้รับเป็นกระจกพร้อมลายเซ็นคุณใหม่ค่ะแล้วก็จะได้รับนะคะ box set พรีเมียมแล้วก็ยังได้ถ่ายรูปคู่กับคุณใหม่ด้วยนะคะแบบช็อตต่อช็อตเลยค่ะถ่ายรูปคู่จากกล้องเดี่ยวแล้วก็สามารถทำการเซลฟี่ได้ดังนั้นสำหรับตอนนี้ทีละท่านเลยก็ได้นะคะ งั้นย้ำอีกสักรอบหนึ่งนะคะ เราจะมีผู้โชคดีสามท่านแรกก่อนค่ะสำหรับเกมหรือว่ากติกานี้นะคะผู้ที่โชคดีสามท่านนี้เนี่ยจะได้รับเป็นกระจกพร้อมลายเซ็นคุณใหม่แล้วก็ box set พรีเมียมแล้วก็ได้ถ่ายรูปคู่กับคุณใหม่ด้วยนั่นเองค่ะ โอเคและสำหรับท่านแรกนะคะเรียนเชิญค่ะ สามารถขึ้นบริเวณด้านข้างเวทีได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ นี่แฟนคลับตัวจริงของเรานั่นเอง วันนี้นะคะนอกจากจะได้เป็นตัวกระจกนะคะพร้อมลายเซ็นคุณใหม่แล้วยังได้ box set พรีเมียมจากทาง Cathy Doll ไปด้วยแล้วก็ยังได้ค่ะถ่ายรูปนะคะคู่แบบนี้ช็อตต่อช็อตเรียกได้ว่า exclusive มากๆแล้วก็สามารถเซลฟี่ได้ด้วยนะคะ คุณแม่มีกล้องมาไหมคะผู้โชคดีมีกล้องมาไหมคะเซลฟี่ได้นะ ขอบพระคุณมากค่ะ โอเคได้ไหมเอามาได้ค่ะขออนุญาตให้สิทธิ์นิดนึงขอบพระคุณมากค่ะ